ตอนพิเศษตอนที่สอง ราชศกเจี้ยงเหยียนปีที่สามสิบห้าแคว้นเหยียนอันเป็นแคว้นผู้ชนะสงครามค่อยๆเฟื่องฟูขึ้นจากการค้าขายนับว่าไทจือเหวินหลางเป็นผู้ที่มีความสามารถพระองค์สนับสนุนด้านการค้ากับต่างแคว้นทั้งยังฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตกับแคว้นต่างๆลดภาษีการค้าระหว่างแคว้นลงเล็กน้อยเพื่อกระตุ้นการค้าทำให้มีพ่อค้าเข้ามาค้าขายในแคว้นมากขึ้นกระทั่งให้ความสำคัญกับผู้ที่ทำอาชีพค้าขายอันเป็นผู้ที่จ่ายภาษีให้แก่ราชสำนักมากที่สุดดังนั้นแล้วชนชั้นพ่อค้าจึงเริ่มมีบทบาทในสังคมกลายเป็นชนชั้นที่ไม่ถูกกดขี่ต่อไปการค้าเกลือถูกเปิดกว้างมิใช่ค้าขายจากคนกลุ่มเดียวอีกต่อไปทำให้เกลือมีราคาถูกลงประชาชนที่มีรายได้น้อยสามารถซื้อหาได้มากขึ้นอีกทั้งพระองค์ยังเดินทางไปทั่วทั้งแคว้นเพื่อศึกษาสภาพพื้นที่และความเป็นอยู่ของราษฎรเพื่อส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสมนอกจากนี้ยังทรงตั้งโรงเรียนในหัวเมืองใหญ่ๆเพื่อให้ประชาชนในแคว้นมีโอกาสได้รับการศึกษามากขึ้น ทุกๆเมืองค่อยๆเจริญรุ่งเรืองตามแบบอย่างเมืองเฟิงฟู่ทว่าอย่างไรก็ตามเมืองเฟิงฟู่ยังคงเป็นเมืองที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งไม่มีขอทานไม่มีคนไร้บ้านทุกคนในเมืองมีงานทำอีกทั้งยังเป็นเมืองที่คนส่วนใหญ่เป็นผู้ฝึกปราณวิญญาณราชสำนักล้วนส่งขุนนางชั้นสูงมาดูเป็นแบบอย่างเรื่องระบบการจัดการและการส่งเสริมอาชีพของประชาชนเมื่อทุกคนมีอาชีพมีรายได้ก็จะเก็บภาษีที่มากขึ้นเมื่อเก็บภาษีที่มากขึ้นทางการก็สามารถนำเงินภาษีมาสร้างความเป็นอยู่ที่ดีได้มากขึ้นเช่นเดียวกันไทจือเหวินหลางมีชื่อเสียงดีงามไปทั่วแคว้นด้วยพระปรีชาสามารถสตรีทั้งแว่นแคว้นที่พลาดหวังจากท่านแม่ทัพเจ้าต่างเบนความสนใจไปยังหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ผู้นี้ทว่าน่าเสียดายทั้งที่ถึงคราคัดเลือกพระชายาแล้วแต่ไทจือกลับไม่มีทีท่าว่าจะสนใจสตรีนางใดมาดว่าขุนนางทั้งหลายจะกล่าวเตือนเป็นเชิงให้พระองค์คัดเลือกพระชายาแต่พระองค์กลับนิ่งเฉยมุ่งมั่นแต่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เมื่อเป็นเช่นนั้นเหล่าขุนนางจึงหันมากดดันผู้เป็นพระบิดาเพื่อให้ฮ่องเต้ไปกดดันพระโอรสอีกคราหนึ่งเกาเหยียนฮ่องเต้แม้อยากจะบ่ายเบี่ยงก็มิได้แล้วผู้ใดว่าพระองค์ไม่อยากจะได้สะใภ้เล่าถึงกับจับจองไว้หลายปีแล้วแต่บิดาของนางไม่ยกให้ต่างหากจะทำอย่างไรดีอยากได้บุตรีผู้อื่นแต่บิดากลับหวงเพียงนั้น นางหนูลี่ซือกับเก่งกาจเฉลียวฉลาดมีแม่ซือไปเยี่ยมเยียนจนธรณีประตูสึกแล้วพระองค์จะไม่ร้อนรุ่มพระทัยได้อย่างไรกระนั้นก็ไปบังคับขู่เข็นก็มิได้ด้วยจะทำให้ขุนนางที่รักต้องขุ่นเคืองเอา ภายในจวนตระกูลเจ้า ลี่สื่อไม่ทราบว่าตนเองถูกหมายตามาเป็นสะใภ้จากผู้เป็นเจ้าแผ่นดิน นางยังคงง่วนอยู่กับการประชุมหลงจู้ทั้งหลายในการควบคุมดูแลกิจการต่างๆ ด้วยเพราะหลายปีมานี้ร้านค้าฟู่จันจูเปิดขึ้นหลายสาขาในหลายเมือง ทำให้หน้าที่การดูแลเรื่องราวต่างๆมีมากกว่าแต่ก่อนหลายเท่า ทว่านางและจันจูต่างวางระบบการจัดการไว้ดีแล้ว ไม่ต้องลงมือทำด้วยตนเอง นางเพียงจ้างหลงจูที่เชี่ยวชาญมาเป็นผู้ช่วยดูแลการค้า และให้ค่าตอบแทนสูง ดังนั้นแล้วเมื่อใดที่ร้านฟู่จันจูประกาศเปิดรับลูกจ้าง ก็จะมีผู้คนตบเท้าเข้ามาสมัครกันเป็นจำนวนมาก แม้แต่พนักงานต้อนรับในร้านกาแฟ ก็มีเงินเดือนมากกว่าขุนนางขั้นแปดแล้ว จะไม่อยากได้ได้อย่างไร เอาล่ะ จัดการตามนี้ อย่าลืมทำบัญชีอย่างละเอียดแล้วส่งมาให้ข้า ขอรับคุณหนู หลงจูจากร้านค้าสาขาต่างๆ รับคำอย่างแข็งขัน ก่อนจะค่อยๆทยอยจากไป ลี่ซือบิดตัวไปมาอย่างเมื่อยขบ นางประชุมมานานถึงสองชั่วยาม จะมีเมื่อยได้อย่างไร ทว่าเมื่อคิดถึงตั๋วแลกเงินที่นอนนิ่งอยู่ในร้านแลกเงินแล้ว กำลังใจก็ไหลทะลักเข้ามามากโข อาจจะเรียกได้ว่านางเป็นเศรษฐีน้อยผู้หนึ่งในแคว้นเหยียนก็ไม่เกินไปนัก คิดแล้วก็คิดถึงสหาย ไม่ทราบว่ายามนี้ นางจะทำอะไรอยู่ที่ชายแดนกันหนอ หลังจากที่นางแต่งเข้าจวนตระกูลเจ้า พี่ใหญ่ก็ยึดตัวอาจูไปจากนางเสียสิ้นแล้ว อาจูกลับมาอยู่เมืองหลวงได้ไม่นาน แม่ทัพหนุ่มก็จะมาเอาตัวจากไปเสีย นางขี้คลานจะแย่งคนกับเขาแล้ว ตุบ เสียงคล้ายของหนักหล่นลงบนพื้น ลี่ซือเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะละความสนใจยกถ้วยกาแฟที่เหลืออยู่ครึ่งแก้ว ขึ้นจิบ สงสัยบ่าวไพร่จะขนของอยู่ในเรือนด้านหลังกระมัง แม่นมขนของมาทำความสะอาดอีกแล้วหรือ ทว่านางคิดได้เพียงเท่านั้น เงาสายหนึ่งพัดผ่านวูบปรากฏเป็นองครักษ์เงา ในจวนตระกูลเจ้าผู้หนึ่งอยู่ตรงหน้า คุณหนูขอรับ เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องใดขึ้น ครานี้นางตระหนกเสียแล้ว องครักษ์เงา เป็นองครักษ์หน่วยพิเศษที่ผู้เป็นพี่ชายส่งมาดูแลความปลอดภัย และจัดการเรื่องต่างๆ ให้แก่นางโดยเฉพาะ พวกเขาแตกต่างจากองครักษ์รักษาจวนทั่วไป โดยปกติแล้วหากไม่มีเรื่องสำคัญ หรือไม่ถูกนางเรียกใช้ พวกเขาจะไม่ปรากฏตัวให้ได้เห็น ส่วนวรยุทธ์ของพวกเขานั้นนับว่าเป็นเลิศในแคว้นเยียน ครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าเงามัจจุราช เมื่อพวกเขาออกมาโดยที่นางไม่ได้เรียกใช้ เช่นนั้นย่อมหมายถึงเกิดเรื่องใหญ่ที่ไม่สามารถตัดสินใจเองได้ เชิญคุณหนูตามมาเถิดขอรับ นำทาง ลี่สื่อเดินตามองครักษ์เงามายังริมกำแพงหลังจวนที่อยู่ไม่ไกลนัก เมื่อเดินเข้าไปใกล้กำแพงกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งลอยเข้ามาประทัดจมูก ในใจเกิดสังหรณ์รุนแรง ครั้นเดินเข้าไปใกล้กำแพงพบว่ามีบุรุษร่างใหญ่นอนนิ่งอยู่ อาภรณ์แต่เดิมคงจะเป็นสีขาว ทว่ายามนี้ถูกย้อมด้วยสีโลหิตจนเกือบจะมองไม่เห็นสีที่แท้จริงทว่าที่น่าตกใจกว่าคืออาภรณ์ของเขาเป็นชุดที่ถูกตัดเย็บโดยร้านฟู่จันจูผ้าไหมเช่นนี้นางจะจำไม่ได้ได้อย่างไรรูปร่างเช่นนี้อาภรณ์เช่นนี้ไม่รอช้านางพลิกร่างขึ้นมาดูไทจือพี่ชายไทจือ พี่ชายไทจือเจ้าคะเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ผู้ใดขวัญกล้าเพียงนี้กระทั่งลอบสังหารในเมืองหลวงเลยหรือทว่าสิ่งที่น่าตกใจกว่าคือเขากลับปีนกำแพงเข้ามาในจวนตระกูลเจ้าหากเขาเดินทางไปน้ำพุเหลืองในเวลานี้คนตระกูลเจ้ามีสิบหัวก็ชดใช้ไม่หมดแล้ว นี่หรือคือสิ่งที่องครักษ์เงาไม่สามารถจัดการได้นางย่อมเข้าใจได้ทันควันหากผู้สูงศักดิ์หนุ่มผู้นี้สิ้นใจในจวนคงถึงคราเคราะห์ของตระกูลเจ้าแล้ว มาช่วยยกเขาเข้าไปที่เรือนข้าแล้วไปเชิญท่านหมอเสวียมาอย่างลับๆลี่สื่อสงบจิตใจก่อนจะสั่งการอย่างรอบคอบด้วยนางเกิดและเติบโตในตระกูลขุนนางแม้ว่าตระกูลของนางจะไม่มีการชิงดีชิงเด่นเช่นตระกูลใหญ่อื่นๆแต่เรื่องเร่สนกลในของตระกูลใหญ่หรือในวังหลวงนางก็พอจะทราบอยู่บ้างท่านหมอเสียเป็นหมอประจำตระกูลเจ้าเขาสามารถเก็บเรื่องนี้เป็นความลับได้ไทจือผู้นี้คงจะทราบดีว่าจวนตระกูลเจ้าจะเป็นที่เดียวในเมืองหลวงที่เขาปีนเข้ามาแล้วจะปลอดภัยไม่ถูกตามเจอจากศัตรูเขาจึงพาร่างกายบอบช้ำมาจนถึงที่นี่ส่วนเจ้ารีบไปทำความสะอาดถนนรอบนอกและรอยเลือดบนกำแพงใช้สมุนไพรกลบกลิ่นเสียให้หมด ต้องทำอย่างลับให้คนรู้น้อยที่สุดนางไม่ทราบว่าศัตรูของเขายังคงตามมาหรือไม่ป้องกันเอาไว้จะดีกว่าขอรับเมื่อสั่งการเสร็จสิ้นหญิงสาวจึงพาคนบาดเจ็บเข้ามาในเรือนของนางด้วยต้องการให้คนรู้น้อยที่สุดการพาเข้าไปยังเรือนรับรองไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนักครั้นพาคนป่วยนอนลงบนเตียงหญิงสาวก็จัดการถอดชุดของเขาออกเสีย บาดแผลที่เกิดขึ้นเป็นรอยดาบหรือของมีคมของมีคมเหล่านั้นถึงกับสามารถตัดผ่านผ้าไหมเถี่ยจิ้นได้นับว่าคนร้ายเตรียมการมาดีใช้ของที่ลงอักขระระดับสูงเพื่อให้สามารถตัดผ่านผ้าไหมเถี่ยจิ้นได้ ไม่นานนักหมอเสวียก็มาถึงหมอชราตกใจนักเมื่อทราบว่าต้องมารักษาผู้ใดทว่าครู่เดียวก็กลับมาสุขุมดังเดิมเขาลงมือรักษาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดกระทั่งเวลาล่วงเลยมากว่าหนึ่งชั่วยามการรักษาจึงสำเร็จลงได้ ขอบคุณท่านหมอเจ้าค่ะอย่าลืมเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะเจ้าค่ะ ขอรับคุณหนูเช่นนั้นข้าขอตัวก่อน เจ้าค่ะท่านหมอกลับดีๆครั้นหมอจากไปแล้วนางจึงทรุดนั่งลงข้างกายผู้ป่วยนางอยู่ของนางเฉยๆก็มีเรื่องวิ่งเข้ามาหาเสียได้เป็นไทจือนี่ไม่ดีสักนิดงานก็หนักเพียงนั้นทั้งยังมีคนลอบทำร้ายไม่เว้นแต่ละวันไม่ทราบว่าเขาเติบโตมาได้อย่างไร นางรู้ดีว่าพี่ชายไท่จือผู้นี้ทำงานหนักเพื่อราษฎรเพียงใด เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อให้แว่นแคว้นดีขึ้น ให้ราษฎรทุกคนไม่อดอยาก จะต้องคิดถึงผู้อื่นก่อนตนเสมอ บ่อยครั้งที่เขาออกไปต่างเมืองแล้วถูกลอบทำร้าย กระนั้นเขาก็ยังคงออกไปอย่างสม่ำเสมอ นางย่อมนับถือจิตใจชายหนุ่มผู้นี้อยู่ไม่น้อย เวลานี้ฝ่าบาทมีท่าทีว่าจะสละบัลลังก์เหล่าองค์ชายทั้งหลายคงนั่งไม่ติดแล้ว จำเป็นต้องกำจัดเขาให้ทันการ นางเหลือบมองเสี้ยวหน้าเสี้ยวเสียวของเขาอย่างเห็นใจ การเกิดมาเป็นเชื้อพระวงศ์มิได้เป็นเรื่องดี ไม่ทราบว่ายามใดจะถูกวางพิษ ยามใดจะถูกดาบต้องคมกระบี่ องค์ชายบางพระองค์จึงได้สิ้นพระชนม์ตั้งแต่เด็ก นางไม่ทราบว่าบุรุษผู้นี้จะต้องฟันฝ่าสิ่งใดมาบ้าง จึงเติบโตมาเป็นคนใช้ได้คนหนึ่ง ลี่สือคิดถึงเรื่องราวในรั้ววังแล้วก็ได้แต่เข็ดขยาด ตั้งแต่เรื่องของอาจูในครานั้น นางก็ไม่อยากเข้าวังอีกเลย แต่จนใจที่เกิดมาเป็นบุตรของคุณนาง บางคราด้วยหน้าที่นางจึงหลีกเลี่ยงมิได้ ด้วยพิษบาดแผลทำให้เวินหลางมีไข้ตลอดทั้งคืน เจ้าของเรือนจึงต้องคอยเช็ดตัวให้เขาจนไม่ได้นอน รุ่งสางเมื่อไข้ลดลง นางจึงพอได้งีบหลับบ้าง เวินหลางปวดร้าวไปทั่วทั้งตัว ทว่าเมื่อพยายามลืมตาขึ้นก็พบว่าตนเองนอนอยู่ในห้องที่ไม่รู้จัก ความทรงจำยามก่อนหน้าไหลบ่าเข้ามาในหัว เขาถูกไล่ล่าสังหารตอนที่ออกไปนอกเมือง เพื่อแก้ปัญหาน้ำในไร่นาของชาวเมือง ตรูเตรียมการมาอย่างดี กระทั่งองครักษ์ฝีมือฉกาจของเขาก็ตายไปเสียสิ้น เมื่อหนีเข้ามาในเมืองหลวง ที่เดียวที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด เห็นจะมีเพียงตระกูลเจ้า แม้ว่าแม่ทัพใหญ่ทั้งสองจะไม่อยู่ในจวน ทว่าเขาทราบดีว่าองครักษ์เงาของจวนตระกูลเจ้ามิใช่สามัญ อย่างน้อยเมื่อเขาเข้าไปในจวนได้ ศัตรูย่อมไม่สามารถฝ่าเข้ามาสังหารเขาได้ ทว่าด้วยบาดแผลที่สาหัสเกินไป ครั้นปีนเข้ามาด้านในแล้วเขากลับสลบไปเสียได้ ชายหนุ่มเหลือบมองเรือนผมสีดำสลวยที่แผ่ราบอยู่บนผ้าห่ม ในใจอุ่นวาบ ตลอดทั้งคืนเขาหลับหลับตื่นตื่นทำให้ทราบว่ามีคนคอยดูแลและเช็ดตัวให้เขาจนไม่ได้นอน เห็นจะเป็นนางกระมัง พี่ชายไทเจอ ตื่นแล้วหรือเจ้าคะ ลี่สื่อสะดุ้งตื่นเมื่อเขาขยับตัว เห็นคนป่วยนอนตาแป๋วมองมา จึงถามไถ่อาการ อืม เจ็บที่ใดหรือไม่เจ้าคะ เป็นอย่างไรบ้าง ข้าต้องเรียกท่านหมอหรือไม่ ไม่ต้องหรอก แม้จะยังเจ็บอยู่มาก แต่การเรียกหมอบ่อยครั้งไม่ใช่เรื่องดี อีกทั้งเขายังไม่ทราบสถานการณ์ด้านนอกว่าเป็นอย่างไรบ้าง คุณหนูขอรับ เสียงองครักษ์เอ่ยขึ้นเบาๆอยู่หน้าเรือน เข้ามา องครักษ์ทำความเคารพผู้สูงศักดิ์ก่อนจะรายงาน ยามนี้ทหารหลวงออกตามหาไท่จือทั่วเมือง ทั่วท้องถนนเต็มไปด้วยทหาร สถานการณ์ตึงเครียดอย่างยิ่ง ฝ่าบาทพิโรธหนักขอรับ องค์ชายห้าเป็นอย่างไรบ้าง คนป่วยถามด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ลีซือจึงต้องรีบหยิบน้ำให้เขาดื่ม องค์ชายทุกพระองค์เรียกตัวเข้าเฝ้าทั้งหมดพะยะค่ะ ยามนี้ยังไม่มีผู้ใดได้ออกจากวัง คนร้ายน่าจะยังอยู่ในเมืองหลวง ต้องรบกวนสื่อเอ๋อแล้ว วันหลังกล่าวที่ต้องรบกวนนั้นคือการขอยืมองครักษ์เงาของนาง เขาโดนกระทำมาช้านาน ครานี้สมควรจะต้องขุดรากถอนโคนน้องห้าเสีย ลี่สื่อก็ยินดีให้เขาหยิบยืมองครักษ์ไปใช้ หวนหลางอยู่ในจวนตระกูลเจ้ามากว่าสามวัน ยามนี้ภายนอกเกิดความวุ่นวายกันทั่วเมืองหลวง ทว่าภายในเรือนหลังหนึ่งในตระกูลเจ้ากลับมีเพียงเสียงของหวนหลางและเสียงพลิกหน้ากระดาษไปมา ด้วยเพราะลี่ซือต้องตรวจบัญชีร้านค้า งานของนางก็เต็มไม้เต็มมืออยู่แล้ว ทว่าเมื่อต้องดูแลผู้ป่วยเช่นนี้ นางจึงจำเป็นต้องเอางานมานั่งทำในเรือน คนป่วยผู้นี้เรื่องมากอย่างยิ่ง เขาไม่ยินยอมให้บ่าวไพร่ในจวนมาดูแล จะต้องเป็นคุณหนูเช่นนางมาดูแลเองเช่นนี้ ซือเอ๋อ เจ้าทำอันใด ซือเอ๋อ การค้าของเจ้าดีจริง ซือเอ๋อ ข้าคันหลัง ซือเอ๋อ ข้าอยากกินลูกท้อ นอกจากจะเรื่องมากแล้ว เขายังซักถามไม่หยุดปาก ทั้งยังเรียกใช้นางไม่หยุดหย่อน พี่ชายไทจื่อเจ้าคะ หากท่านยังไม่หยุดพูด ข้าจะโยนท่านออกไปให้นักฆ่านอกกำแพงแล้ว ครานี้คนป่วยเงียบเสียงลงทันควัน ดูเอาเถิด เขาเพียงมาขออาศัยในจวน ผ่านมาไม่กี่วันนางก็วางอำนาจบาตรใหญ่เสียแล้ว รายงานขอรับ เสียงดังขึ้นจากหน้าเรือน ว่ามา ยามนี้องค์ชายห้าถูกจับ เนื่องจากสมคบคิดกับต่างแคว้น และลอบฝึกฝนทหารจำนวนมาก ฝ่าบาทลงโทษข้อหากบฏ อีกทั้งยังมีคดีโกงเงินหลวงอีกหลายคดี ตัวเขาและตระกูลเบื้องหลังถูกประหารทั้งตระกูล จะมีการประหารชีวิตอีกเจ็ดวันขอรับ ครั้นได้ยินรายงานหวนหลางก็เลิกคิ้วอย่างแปลกใจ องครักษ์เงาตระกูลเจ้าทำงานได้รวดเร็วฉับไว ไม่เสียชื่อจริงๆ เขาอยากมีองครักษ์เช่นนี้บ้าง จะต้องไปขอสหายสักร้อยสองร้อยคนบ้างแล้ว อ๋อ เช่นนั้น พี่ชายไทจือก็กลับวังได้แล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ นางอยากจะขับไล่เขาออกจากจวนแล้ว งานตรวจบัญชีของนางยังมีอีกสองกองใหญ่ หากเขายังอยู่นางจะมีสมาธิตรวจบัญชีได้อย่างไร ไม่ไป หืม เหตุใดจึงไม่ไปเจ้าคะ ยังไม่หายดี ครานี้คนป่วยตีรวนเสียแล้ว ท่านหายดีแล้ว ไปรักษาต่อในวังสิเจ้าคะ หมอหลวงเก่งๆต้องมากมาย หากเดินทางไกล แผลจะปริเอาได้ ลีซือจนด้วยคำพูดได้แต่ครุ่นคิด เขาบอบบางถึงเพียงนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน ซือเอ๋อตรวจบัญชีเก่งเพียงนี้ รับตรวจบัญชีในวังของข้าได้หรือไม่ ไม่ตรวจหรอกเจ้าค่ะ ท่านก็ไปหาพระชายามาตรวจเองสิเจ้าค่ะ งานของนางมีมากมายจะมีเวลามาตรวจบัญชีในวังหลวงให้เขาได้อย่างไรกัน งานจัดการภายในวังย่อมต้องเป็นหน้าที่ของนายหญิงภายในวัง จะให้คนภายนอกไปจัดการไม่ใช่เรื่องถูกต้อง ไท่จือผู้นี้เห็นทีจะบาดเจ็บจนสมองเลอะเลือนไปแล้ว กำลังหาอยู่ หมายถึงหาพระชายา พระบิดาก็กดดันเขานัก ครานี้เห็นทีจะต้องหาอย่างจริงจังเสียที ชายหนุ่มเหลือบมองเสี้ยวหน้างามที่กำลังเคร่งเครียดกับสมุดบัญชีตรงหน้า ก่อนจะลอบยิ้มกับตนเอง